พอดีวันนี้แม่ครูเอ๋ทำงาน ไปซ้อมรำมา น้องจูนไม่กินข้าวเย็น อืม แม่ครูเพิ่งมาจากโรงเรียนนะน้องจูน เพิ่งกลับมาจากโรงเรียนแม่ครูหิวข้าว งั้นมากินกับแม่ครูเร็วๆ ข้าวเหนียวดำ มาเริ่มมากินข้าวนำกัน โอ้ย เพิ่งเป็นหวัดพี่น้องเอ้ย ขี้มูกกันย่อย แม่กินเลยค่ะ แม่จูนกินนมค่ะ ทำรายงานส่งค่ะ จ้าลูกจ้า ขอบใจน้องจูนนะคะ ที่มาส่งกำลังใจแม่ครูนะลูกนะ มาทำงานเลยลูกทำงานเลย แม่ครูก็ทานข้าวอยู่ ขอบใจนะคะที่มาส่งกำลังใจให้แม่ครู ตามสบายเลยน้องจูน เขากำเขาเอิ้นว่าเขาลืมผัวพะนะ มันแซ่บหลายพะนะ กินข้าวกำ ข้าวกำข้าวไหม้เด้อเนี่ย จ้าน้องจูนขอบคุณนะลูกนะ รักแม่ครูนะคะจ้าจ้าน้องจูน ขอบใจมากนะคะที่มาส่งกำลังใจให้แม่ครู ป้าดหิวข้าวคัก มาสู่โรงเรียนหิวข้าวคักอืม กินคักกินแหน่ หมดข้าวปั้นบักใหญ่เลยพี่น้องเพิ่นน่ะปื๊ดหมดปั้นบักใหญ่เลย หิวข้าวซั้นแหล้วมาแต่โรงเรียน เฮ็ดงานเบิดมื้อบ่ได้กินข้าว เฮ็ดงานคักเฮ็ดงานแหน่บ่ได้กิน กินข้าวก็บ่เป็นเวลา บ่ได้กินข้าวเราก็ได้กินข้าวแลงพี่น้องเอ้ย อืมเหี่ยซ้ำ โอ๊ย มาเหี่ยซะเหี่ยไซถึงกินข้าวก็ได้ ขอบใจน้องจูนจ้า